กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ประดิษฐ์ ลูกข่าง
สวัสดีค่ะเด็กๆครูเปิ้ลค่ะ
ๆครูวิวค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์
ประดิษฐ์ลูกข่างกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ
ค่ะ อย่างแรกเลย ปากกาเคมี กรรไกร กาว
แผ่นซีดี ลูกแก้วค่ะเด็กๆ ดินน้ำมัน และกระดาษ A4 ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะเด็กๆ
อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะคือสีเทียนค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีปากกาเคมีนะคะ สามารถใช้สีเทียนที่บ้านแทนได้นะคะ
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะคะ เราก็จะใช้แผ่นซีดีวางทับลงไปบนกระดาษแบบนี้นะคะ และเราก็ใช้ดินสอสีทาบค่ะ วาดทาบไปเลย เมื่อได้เป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรในการตัดค่ะ แต่เด็กๆก็จะรบกวนให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้ก่อนนะคะ ตัดตามรอยวงกลมเลย เมื่อได้เป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะมาระบายสีกันด้วยปากกาเคมีค่ะ ขอลองก่อน เราก็ระบายสีเลยค่ะ เด็กๆ อยากระบายสีเป็นอะไรนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัด เราจะพับก่อนค่ะ พับแบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้เราจะมาตัดตรงปลายข้างล่างนี้นะคะเด็กๆ เมื่อได้ แบบนี้แล้ว นี่ค่ะ ทีนั้น เราก็จะเอามา ทากาวติดลงไปบนซีดีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปติดบนแผ่นซีดี แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเด็กๆเราก็จะใช้ดินน้ำมันค่ะ ใช้ดินน้ำมันนะคะ เอาดินน้ำมันมาติดที่ แผ่นซีดีอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำเป็นร่องให้ ลูกแก้วเนี่ยสามารถติดอยู่นะคะเด็กๆ กดลูกแก้วเข้าไปเลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะใช้ดินน้ำมันอีกค่ะเด็กๆ ใช้ดินน้ำมันอีกนะคะเอามาติดด้าน นี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้เลยนี่นะคะเราก็มาลองเล่นกันเลยค่ะเด็กๆว้าวลูกข่างของเราหมุนได้ไหมแน่ของเด็กๆดูสิคะ อ้าวหมุนได้แบบนี้แล้วเราก็ได้ลูกข่างแบบนี้แล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆลองทำดูนะคะ
เสร็จแล้วค่ะสำหรับลูกข่างแสนสวยของเรานะคะ ถ้าเด็กๆอยากเพิ่มเติมสีสันก็สามารถทำได้เลยนะคะ
ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน แล้วถ่ายคลิปวิดีโอและภาพส่งมาให้คุณครูวิวกับคุณครูเปิ้ลดูด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วกลับมาพบกับคุณครูในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ ว้าวบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย